บันทึกเอาไว้ในความทรงจำหน่อยนะคะ เมื่อฉันได้มาเรียนภาษาจีนเมื่อตอนอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี แล้วก็ เอ่อ ก็ได้เริ่มมาเรียนที่โรงเรียนกงฮัว เรียนวันอังคารกับวันพฤหัสเวลา หกโมงเย็นถึง สองทุ่มนะคะ ก็จะลองดูซิว่าอายุขนาดเรานะคะ จะสามารถเรียนรู้ภาษาจีนได้ไหม แล้วเดี๋ยวปลายปีแล้วก็เตรียมตัวที่จะไปเรียนต่อ โดยเลือกที่เมืองเซี่ยงไฮ้ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ <laughs> จะไหวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> สู้ๆ ใช่อยู่ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของโรงเรียนกงฮัวนะคะ ก็คือ เป็นโรงเรียนจีนเลยนะ ที่จังหวัดระยอง เนี่ยค่ะ กวงฮัว เด็กๆก็ยังอยู่ที่โรงเรียนกันเต็มเลยค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณจะเกือบหกโมงเย็นแล้วนะ แต่ว่าเขาก็ยังออกกำลังกายกันอยู่เลย ป่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่เรียนกันนะคะ บรรยากาศในห้องเรียนนะคะ มาเป็นคนแรกเลยค่ะ ห้องเรียนพิเศษภาคค่ำโรงเรียนกวงฮัว บทเรียนที่หนึ่ง เขาจะให้เรียนแบบอย่างนี้ นี่ค่ะ น่าจะเป็นพินอินทั้งหมด ชีตตัวนี้นะคะ ใช้เวลาเรียนประมาณ สี่ครั้งนะคะ ครั้งละสองชั่วโมง ลองดูค่ะ พอพินอินเสร็จถึงจะเป็นการเรียนคำศัพท์นะคะ ก็บรรยากาศ บรรยากาศการเรียนนะคะ มีคนเรียนเยอะแยะเลยค่ะ เป็นการเรียนจีนวันแรกนะคะ ตอนนี้เหล่าซือ เหมียวเหล่าซือกำลังให้แนะนำตัว ก็จะเป็น我叫ปุ๊ 我是泰国人 วันนี้ก็น่าจะพูดได้ประมาณนี้ค่ะ
我我是啊，OK，วันนายกสี่อันวันนายกอาอา好，一二，波波。
อ่าโอเคดีมากอ่ะดีมากครับ
ตอนนี้ก็มาเรียน
ถัดมานะครับผม
ภาษาจีนด้วยตัวเองนะคะ
คำว่า ฟัว ฟัว
เรียนกับหลายๆคนมากเลยค่ะ
ตัวนี้ริมฝีปากล่างกับฟันบนปลายฟันบนครับชิดกันอย่างนี้
ก็คิดว่าน่าจะ พอได้อยู่นะคะ
แล้วปล่อย
ผิง
หยาง
หยาง
ซาง
ชาง
เฉอย่างนี้เฉอย่างนี้
ชาง
ซางซาง
ซาง
ชี่
ชื่อ
ชี่
ชี่
เสียงชัดนะ
โอเค
เออ
เราซื้อกำลังจะสอนนะคะ ผิงเลยค่ะ
声调平平阳上去平阳上去
ขอบคุณค่ะ
平阳上去。
ขอบคุณค่ะเชื่อสิ วันนี้ก็เช่นเดิมนะคะ มาเรียนที่โรงเรียน วันนี้จะเป็นคาบที่สี่แล้วนะคะ ที่เราเรียนเป็นสัปดาห์ที่สี่ ใน ประมาณสิบสองคาบ ก็ยังไม่ถึงครึ่งเลยค่ะ ก็วันนี้เหล่าซือน่าจะเรียนในเรื่องของศัพท์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปที่ห้องเรียน ตอนนี้มาถึงที่โรงเรียนกวงหัวแล้วค่ะ เด็กนักเรียนก็ยังอยู่เต็มกันเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราไปเข้าห้องเรียนกัน <laughs> ตอนนี้ก็ถ่ายให้เห็นบรรยากาศที่โรงเรียนกงหัวนะคะ เขาจะมี โอ้ วิสัยทัศน์เขาดีมากเลยอะ ต้องมีความสามารถในการสื่อสารได้ทั้งสามภาษาสำหรับนักเรียนนะ ก็คือไทยจีนอังกฤษ แล้วก็ตัวของครูเองก็ต้องมีพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีรายชื่อนักเรียน ที่ได้รับทุนไปศึกษาต่อณประเทศจีนประจำปีหกเจ็ดมีใครบ้าง ว้าว น่ารักจังเลยอ่ะ ดีมากเลยค่ะ เรากำลังเดินไปเข้าห้องเรียนนะคะ อีกประมาณสักสิบกว่านาทีก็เริ่มเรียนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนกัน ว้าว เราต้องเสียสละเพื่อส่วนรวมอย่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว แต่ละเสาของโรงเรียนเขาก็จะมีแบบว่าคติ ประจำใจนะคะ ให้นักเรียนได้อ่าน ห้องที่เราเรียนก็จะเป็นห้อง ของมหนึ่งนะคะ ติดแอร์ด้วย อาคารโรงเรียน
อย่างเช่นเมื่อกี้ผมพูดถ้ารถอ่ามี สี่ สี่ สี่ไอ้คนจีนก็รู้สึกอ่ะน่ากลัวมากอ่าไม่มีใครกล้าอ่าขับรถแบบนี้
ฟาปาง อ่าฮะ
ก็ไม่รู้สึกที่ไหนอ่าก็ไม่ใช่เรื่องเงินละมีเงินก็เสือไม่ได้ละอ่า
เรียนอีกครึ่งชั่วโมงจบแล้วค่ะ
มีเงินก็ ไม่มีประโยชน์ก็แปลว่าป้าคนจีนชอบ